อย่ากางร่มในที่ร่มนะลูก แม่เคยบอกฉันเสมอ ทุกครั้งที่ฝนตก แม่จะคอยเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ฉันไม่เคยเข้าใจว่าทำไม ในเมื่อมันก็เป็นแค่ความเชื่อโบราณไร้สาระ อย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันจันทร์ต้นเดือนสิงหาคม ท้องฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่เช้าตรู่ ฉันรีบออกจากหอพักเพื่อไปเรียนคาบแรก ระหว่างทาง ฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องครืนคราง สายฟ้าแลบลงมาเป็นระยะระยะ ฉันวิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาในอาคารเรียน ร่มสีดำคันใหญ่ของฉันเปียกโชกน้ำหยดลงมาเป็นทางยาวบนพื้น โถงทางเดินที่มีหลังคาคลุมว่างเปล่าผิดปกติ ไม่มีนักศึกษาคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียว ปกติแล้ว ช่วงเวลานี้ควรจะมีคนพลุกพล่าน เสียงฝนกระทบหลังคากึกก้องไปทั่ว ยิ่งทำให้ความเงียบในโถงทางเดินน่าอึดอัด ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ยังไม่อยากพับร่ม คิดว่าถ้าถือไว้แบบนี้ คงสะดวกกว่า เวลาต้องเดินไปห้องเรียนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตึก อากาศเย็นเฉียบ จนฉันรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่ลอยอยู่รอบตัว หนูคะ เสียงแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง ฉันหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงความว่างเปล่า และเสียงฝนตกที่ดังกึกก้อง หัวใจของฉันเต้นแรง ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้น หนูคะ ขอร่มหน่อย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม น้ำเสียงมันดูฟังอ้อนวอน แต่มีบางอย่างที่ผิดปกติ เหมือนเสียงที่ดังมาจากก้นบ่อลึก ลมเย็นเฉียบพัดผ่านใบหน้า กลิ่นอับชื้นของน้ำฝน ผสมกับกลิ่นแปลกๆที่ฉันไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน มันคล้ายกลิ่นดินเปียก แต่มีความเน่าเหม็นแฝงอยู่ ขอร่ม ขอร่มหน่อย เสียงนั้นดังแว่วอยู่ข้างหู จนทำให้ฉันขนลุก ฉันหันขวับไปอีกครั้ง คราวนี้ ใบหน้าซีดขาวของหญิงสาวในชุดนักศึกษา ยืนห่างจากฉันไม่ถึงคืบ ผมเปียกชื้นของเธอ ลงมาปิดใบหน้าครึ่งหนึ่ง น้ำหยดลงจากปลายผมไม่ขาดสาย แต่น้ำที่หยดลงมานั้น มีสีแดงคล้ำ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาที่ดำสนิท ริมฝีปากที่ซีดเผือดของเธอ ฉีกกว้างเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัว ขอร่มหน่อย ฉันต้องไปเรียน ขอร่มหน่อย เธอยื่นมือขึ้นมา ปลายนิ้วที่เริ่มเน่า ชี้มาที่ร่มของฉัน ฉันกรีดร้องสุดเสียงและวิ่งหนี ทิ้งร่มคันดำนั้นไว้กับเธอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังตามมา2 วันต่อมา เขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อปีที่แล้ว มีนักศึกษาคนหนึ่ง ชื่อน้ำทิพย์ เธอเสียชีวิตในวันฝนตกหนักเช่นเดียวกับวันนั้น เธอกำลังรีบไปเรียน กางร่มเดินในโถงทางเดินที่มีหลังคา จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาที่หลังคาโลหะของโถงทางเดิน กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านน้ำฝนที่หยดลงมาตามร่ม จนถึงตัวเธอ เธอเสียชีวิตคาที่ ร่างถูกไฟฟ้าช็อตจนไหม้เกรียม แต่ร่มสีดำในมือของเธอกลับไม่เป็นอะไรเลย รุ่นพี่ยังเล่าต่ออีกว่า หลังจากนั้น ก็มีคนเห็นวิญญาณของน้ำทิพย์ เดินถือร่มดำอยู่ในโถงทางเดินเป็นประจำ ในวันที่ฝนตกหนัก